กรรมติดจรวด หนุ่มลักสายไฟห้องเช่าร้าง ถูกไฟดูด ดับ พันตำรวจตรี วชิรวิชญ์ วิสุทธิเสรีพันธ์ สารวัตรสอบสวน สภ.หนองปรือ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ร่วมตรวจสอบผู้เสียชีวิตจากสาเหตุไฟดูด เหตุเกิดภายในห้องเช่าร้างเลขที่ หนึ่งศูนย์ทับสองหนึ่ง ซอยมาบประชันล่าง สอง หมู่ สี่ ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิต ทราบชื่อคือนายเทพประธาน กำจรกลาง อายุ ยี่สิบห้า ปี ถูกเพื่อนนำออกมาจากภายในห้อง มาอยู่หน้าห้อง บริเวณมือซ้าย มีร่องรอยการถูกไฟดูด สวมเสื้อยืดลายทหารแขนยาว สวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน ที่มือขวาใส่ถุงมือ ส่วนภายในห้องพบฝาพังลงมาจำนวนสองจุด และมีสายไฟสายสื่อสารห้อยลงมา ทางด้านนายศุภนันท์ จันณรงค์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เพื่อนของผู้ตายได้เล่าว่า โดยผู้ตายบอกว่าจะมาหาเก็บขวดและออกมาก่อน ส่วนตนเองขับรถตามมาทีหลัง แต่มาถึงเห็นผู้ตายนอนแน่นิ่งภายในห้อง ตนเองจึงลากออกมาไว้หน้าห้อง แต่พบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ ซึ่งตนเองคาดว่าผู้ตายเห็นเป็นห้องร้าง และเห็นสายไฟสายสื่อสาร ก็คงจะเอามือไปดึงเพื่อจะไปขาย ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าผู้ตายอาจจะเข้าไปลักสายไฟสายสื่อสาร แล้วโดนไฟดูดเสียชีวิต ในเบื้องต้นได้ส่งผู้เสียชีวิตไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลบางละมุง ก่อนประสานญาติมารับศพและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
อ๋อผมขี่ตามมาครับ
ตามเขาอะนะ
ครับ ตามมาที่หลังครับ
อ๋อ อ๋อเขามาทำอะไรอ่ะ
เจอ อ๋อเข้ามาไอ้นี่มาครับตอนแรกเขาว่ามาหาขวดมาหาอะไรครับ
อืม
สงสัยเจอสายไฟเก่ามั้งครับเลยตัด
อืม อ๋อ
ครับ
อ๋อเขาบอกมาหาหาขวดหาอะไรเป็นรู้จักกัน
ครับ รู้จักครับ
อ๋อ
แล้วแล้วเข้ามาได้ไง
อ๋อเข้ามาหาขวดครับ
ไม่ให้เข้ามาในนี้ครับเนี่ยประตูก็ไม่ให้ล็อกเหรอ
ไม่ได้ล็อกครับ
อ๋อเห็นห้องว่างก็เลยเข้ามาเราขี่ตามหลังมาใช่ไหม
ครับ ครับ มาหาขวดกันเนี่ย
อ๋อ
อยู่ในห้อง
อ๋อดึงลากออกมา
เรา
อ๋อตอนตอนที่เจอคือเขาอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้อง
ครับ
รู้สึกตัวป่ะ
ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแต่เราก็ดึงออกมาข้างนอกแล้วรู้ว่าเสียแล้วก็เลย
ครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน